วันที่ 30 กันยายน 2564 เราต้องเข้าใจหลักเหตุผลของรู้ด้านตรง รักษาด้านกลับ และทวนวิถีคือการเคลื่อนไหวของเต๋า เช่นนี้จึงจะสลายการแอบสมคบคิดได้ ซึ่งภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่จะทำให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงเอง ความเที่ยงตรงมากคล้ายคดงอ มีคารมคมคายดุจซื่อๆ และหลักแหลมมากคล้ายโง่งม ทั้งสามประการนี้ล้วนเป็นภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ดูคล้ายซื่อๆโง่ๆ แต่ในจิตใจกลับเข้าใจชัดเจน คือการแสดงออกถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศ เพราะจิตใจสงบนิ่ง ไร้กิเลส จึงมีความเข้าใจ และสติปัญญา ประสาทสัมผัสทั้งหลาย มีศักยภาพสูงสุด ดังนั้น ความสงบนิ่งไร้กิเลส คือเกณฑ์พื้นฐานของผู้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ การกำจัดความทะยานอยาก คือวิธีการฝึกปฏิบัติสูงสุด ที่ทำให้โลกสงบสุข สามารถยุติสงคราม และสร้างความผาสุกให้ประชาชน อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 44 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง อำนวยพรให้ท่านเติบใหญ่ เป็นวีรชนที่ติดดิน และแพร่ขยายไปทั่ว ขอมอบคติธรรมจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 44 รู้จักพอไม่อัปยศ การอำนวยพรจากอันผิงไท่ คำว่าอันผิงไท่ คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของมูลนิธิเหลาจื่อเต้าเต๋อสากล อันผิงไท่มาจากเนื้อหาคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 35 ที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพาไม่มีอันตรายจึงสงบสุข อันผิงไท่เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์ กว้างใหญ่ไพศาล และสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไท่เป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เอง และเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของท่านเหลาจื่อที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่ง ในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดา และชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์อันเป็นสาธารณประโยชน์ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง และขอคารวะต่อสี่ปลองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านและประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง มาแสดงความรู้สึกในจิตใจของชีวิต ที่มีต่อครอบครัวและประเทศชาติ ขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อคิด จากการศึกษาของท่านที่วิเศษไม่มีใครเหมือน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เปี่ยมด้วยการตื่นรู้ และการสำนึกบุญคุณ รวมทั้งคุณงามความดีที่ท่านปฏิบัติด้วยจิตเมตตา ประสบการณ์ที่ท่านแบ่งปันในจดหมาย1เดือน1ฉบับ สามารถให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตและสังคม ปลุกชีวิตให้ตื่น และยังสามารถสร้างสรรค์ชีวิตให้เจิดจรัส เป็นการมอบความรักแก่สังคมและประเทศชาติ รวมทั้งเป็นการอุทิศแด่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงในโลกอีกด้วย การปฏิบัติที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ในแต่ละวันยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆ5ปี จะเห็นทางด้านระดับความคิด และสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี แล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคุณงามความดีของการแบ่งปันประสบการณ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ท่าน ฉัน สังคม และฟ้าดิน ขอให้แสงทองเหลืองอร่ามของเดือนแห่งพลัง ในเดือนกันยายน ปี 2021 นี้ จงแผ่สิริมงคล และอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างต่อเนื่อง ได้เติบใหญ่เป็นวีรชนที่ติดดินและแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านจงสมความปรารถนาทุกประการอีกครั้ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 30 กันยายน 2564 เผยแพร่วันที่ 1335